วันนี้เรามีตื่นเต้นมากสำหรับคนที่อยากจะทำตลาดกรดไหลย้อนพี่บอสถามการนิดนึงเมื่อเช้าการเล่าให้พี่บอสฟังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ลูกค้าโทรมา
ก็คือลูกค้าค่ะตอนที่เขาโทรมาน่ะเขาเป็นถึงขั้นอ้วกอะค่ะแล้วก็เวียนหัวแบบไม่ไหวแล้วทีเนี้ยลูกค้าเนี่ยเป็นต่างชาติแล้วก็ต่างด้าวอะค่ะแล้วเขาไม่มีเงินแต่เขาอยากกินมากเลยก็เลยไปขอแฟนมาซื้อ
อืม อืม
ซื้อไปหนึ่งกระปุกอะค่ะแล้วเมื่อวานการโทรไปติดตามอาการนะคะเขากินไปหกวันอาการที่เขาอ้วกอาเจียนอะไม่มีแล้วแล้วอาการดีขึ้นมากอะค่ะไม่ไม่จุกไม่เสียดอะค่ะ
อืม เออ เออ
เขาบอกว่าดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะ
แค่หกเม็ด
ใช่แค่หกเม็ด
วันละเม็ด
วันละเม็ดก่อนนอนเองค่ะตอนแรกกันนะบอกให้เขากินสองแต่เขาอะกลัวหมดไวเขาก็เลยกินเม็ดเดียว
อืม สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดมากค่ะ
คือในในสิบสี่เม็ดเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นผล
อินมากเลยค่ะตอนนี้กรดไหลย้อนอินสุดๆเลยอะค่ะ
เนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบคนใกล้ตัวเราอะไม่ต้องรอยิง ad หรอกคนใกล้ตัวเราที่เป็นกรดไหลย้อนเยอะมากการว่าจริงไหม
ใช่เยอะ จริงค่ะเพราะว่า
เออ
คนท้องก็ต้องเป็นขนาดเราเองอะเราแบบมันเหมือนเรากินข้าวผิดเวลาแล้วเรากินแล้วนอนเลยสักมันยังมีมั่งเลยอะพี่
อืม เออ
อืม
คือพี่วัดเลยบอกว่าคือตลาดเนี้ยมันเป็นตลาดที่คุณสามารถทำได้เลยทันทีเลยไม่ต้องรอยิง ad คือผลลัพธ์มันเวอร์วังมากภายในสิบสี่เมตรอะต้องเห็นผลแน่นอนขนาดของการเป็นขนาดอ้วกเนาะลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะแบบ
อืมสุดยอดมากๆก็เลยเอาความตื่นเต้นมาฝากทุกคนนะครับอืม